ชาวเมืองท้ายเหงียนตอนเหนือของเวียดนามเริ่มเก็บกวาดพื้นที่และทำความสะอาดบ้าน หลังระดับน้ำเริ่มลดลงจากน้ำท่วม ซึ่งเป็นผลกระทบของพายุไต้ฝุ่นยางิที่ขึ้นฝั่งบริเวณนี้เมื่อสัปดาห์ก่อน นับเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดในรอบ สามสิบ ปีที่ขึ้นฝั่งเวียดนาม ภาคเหนือของเวียดนามได้รับความเสียหายจากพายุลูกนี้ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะเมืองที่อยู่บนพื้นที่สูง บ้านเรือนทรุดตัว ดินถล่ม ทำลายพืชผลทางการเกษตร ขณะที่ไทย จังหวัดเชียงรายเผชิญน้ำท่วมหนัก มวลน้ำทะลักเข้าสู่ตัวเมือง โดยอำเภอแม่สายเผชิญวิกฤตหนักที่สุดในรอบ แปดสิบ ปี ปริมาณน้ำจากเชียงรายส่วนหนึ่งไหลลงสู่แม่น้ำโขง ทำให้ลาวเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่กำลังเฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่ง ฝนตกหนักในแขวงหลวงน้ำทา ทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นอย่างฉับพลัน จนท่วมบ้านหนึ่งชั้น รถยนต์หลายคันจมอยู่ในน้ำ เมียนมาเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดในเวลานี้ ทั้งคนและสัตว์หลายชนิดต้องฝ่าคลื่นน้ำไปยังที่พักพิงชั่วคราว ซ้ำเติมสถานการณ์ในประเทศจากการรัฐประหารและความขัดแย้งของกลุ่มต่างๆ ประชาชนนับแสนต้องไร้ที่อยู่อาศัย ยอดรวมของผู้เสียชีวิตในภูมิภาคจากภัยพิบัติทั้งน้ำท่วมและดินถล่ม ขณะนี้มีมากกว่า สามร้อย คน และอาจเพิ่มอีกโดยเฉพาะในเมียนมา ภาพที่เกิดขึ้นสะท้อนถึงความรุนแรงของภัยธรรมชาติที่มากกว่าในอดีต ระยะหลังพายุไต้ฝุ่นที่ความเร็วลมสูงเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ซึ่งก่อให้เกิดฝนตกหนัก คลื่นทะเลกำลังแรง นักวิทยาศาสตร์ด้านสภาพอากาศจากมหาวิทยาลัยวาริเยอัมสเตอร์ดัมระบุว่า สภาพอากาศที่อุ่นขึ้นทำให้เอื้อต่อการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนมากกว่าเดิม อุณหภูมิผิวน้ำทะเลที่สูงขึ้นในแถบนี้อาจส่งผลต่อความรุนแรงของพายุด้วยเช่นกัน ในช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมาพบว่ามหาสมุทรดูดซับความร้อนที่เกิดจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเชื่อมโยงกับอุณหภูมิผิวน้ำ กลายเป็นปัจจัยหนึ่งกระตุ้นให้มีพายุที่มีความรุนแรงเช่นเดียวกับไต้ฝุ่นยางิ และมีความเป็นไปได้ที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะพบกับวิกฤตสภาพอากาศบ่อยครั้งกว่าเดิม จากสถานการณ์อุทกภัยและวาตภัยที่เชื่อมโยงกันในอาเซียน นี่กำลังบ่งบอกถึงสัญญาณในการวางแนวทางรับมือระหว่างประเทศจากภัยพิบัติที่ไร้พรมแดน ซึ่งเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก รวมถึงการจัดการน้ำที่มีเส้นทางผ่านร่วมกัน ธรณินทร์เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน